ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หลีเป๊ะนะฮะเราก็อยู่กันหน้าหาดพัทยานะครับหลีเป๊ะมี3หาดครับหาดซันไลท์หาดซันเซ็ตแล้วก็หาดพัทยาครับหาดซันไลท์ก็คือหาดพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเขาจะมีพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแล้วหาดซันเซ็ตนี่ก็เป็นหาดพระอาทิตย์ตกนะครับไปดูได้ตอนเย็นซึ่งเรือเนี่ยมีหลายรอบนะครับมีประมาณ3รอบลองสอบถามกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นช่วง low season เนี่ยจะมี9โมงรอบเดียวแต่ถ้าเป็นช่วง high นะครับตอนนี้คือช่วง high แล้วเราจะเที่ยวได้ทั้งหมด6เดือนนะครับจนถึง ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับหลังจากนั้นไม่ต้องมาเที่ยวแล้วนะครับไม่งั้นคุณจะต้องเมาเรือแน่ๆครับเพราะว่าคลื่นมันจะแรงแล้วก็ที่พักเนี่ยราคาช่วง low เนี่ยอาจจะถูกก็จริงครับแต่คุณจะไม่ได้ทะเลที่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้มาเที่ยวช่วง high ครับอันนี้กำลังเข้าหน้า high นะครับช่วงนี้มาเที่ยวกันได้เพราะว่าตอนนี้กำลัง high season กำลังเข้าครับมันก็เลยแบบยังสวยอยู่ธรรมชาติยังสวยที่พักก็ราคากำลังโอเคอยู่แล้วก็เรือนะคะมีการเดินทางเพียงอย่างเดียวคือสปีดโบ๊ทซึ่งจะเป็น high season เนี่ยแบบเป็น high จัดๆแบบมกราเนี่ยครับจะมีเรือเฟอร์รี่ด้วยแต่ทีก็ไม่ทราบว่าเขาจะมารอบเมื่อไหร่ลงท่าไหนนะฮะแต่โดยมากแล้วเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยจะมาลงที่หาดพัทยาอย่างเดียวแล้วก็เราสามารถนั่งสามล้อต่อที่หาดซันไลท์แล้วก็หาดซันเซ็ตได้อันนี้คือข้อมูลของคนเกาะที่ ชาลีน่าบีชฮิลรีสอร์ทที่เราไปพักกันนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ